พิกัดเฮงฮะหมอไก่จะพาไปที่ศาลเจ้ากวนอูแห่งแรกของประเทศไทย
ค่ะ
ที่นี่เขานิยมไปขอพรเรื่องอะไรติดตามกันเลยในช่วงพิกัดเฮง
พิกัดเฮง
เทพเจ้ากวนอูนะคะถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และกล้าหาญค่ะ และไฮไลท์เด็ดของเราในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับการขายที่ดินค่ะ อธิษฐานแล้วนะคะตั้งจิตตั้งใจแล้วรับรองว่าคำอธิษฐานของคุณค่ะจะสมหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานค่ะที่ศาลนี้นะคะถือว่าเป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ โดยคนพื้นที่ค่ะจะเรียกเจ้าพ่อกวนอูนะคะว่าอากงหรือว่าอาปาค่ะเพราะว่าคนในบริเวณแถวนี้นะคะเขาจะรู้สึกมีความผูกพันค่ะเหมือนกับท่านเป็นญาติผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะโดยบุคคลภายนอกค่ะแต่ก่อนเนี่ยจะไม่รู้จักแต่ว่าตอนหลังนะคะเริ่มมีการตีแผ่ของสื่อค่ะก็เลยทำให้บุคคลภายนอกนะคะเริ่มมีการหลั่งไหลนะคะเข้ามาขอพรอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในศาลเจ้าพ่อกวนอูแล้วค่ะพอเราเดินเข้ามาด้านในนะคะโอ้ก็จะรู้สึกถึงความเข้มขลังของศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะ และเจ้าพ่อกวนอูองค์แรกนะคะที่เราจะต้องมาทำการกราบไหว้ขอพรท่านค่ะก็คือองค์นี้เลยนะคะเคล็ดลับการขอพรนี้นะคะขั้นตอนแรกนะคะก็คือให้คุณค่ะคุกเข่าลงไปต่อหน้าท่านแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะให้คุณค่ะทำการจับเท้าทั้งสองนะคะของท่านเอาหน้าผากนะคะชิดกับสิงห์นะคะบริเวณหน้าท้องของท่านค่ะแล้วก็อธิษฐานได้เลยค่ะ หลังจากที่คุณนะคะอธิษฐานแล้วนะคะตั้งจิตตั้งใจแล้วรับรองว่าคำอธิษฐานของคุณค่ะจะสมหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ เทพเจ้ากวนอูนะคะถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และกล้าหาญค่ะและเทวรูปองค์นี้นะคะเป็นเทวรูปองค์เดียวกับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะท่านจะมากราบไหว้บูชานะคะก่อนแล้วก็หลังจากที่ท่านจะออกรบค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมค่ะต้องการมาขอพรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องของการค้าขายการเจรจานะคะมาขอพรจุดนี้นะคะรับรองว่าได้ผลสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ และไฮไลท์เด็ดของเราในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับการขายที่ดินค่ะเคล็ดลับนะคะเราต้องมีการเตรียมโฉนดที่ดินนะคะแล้วก็เขียนข้อมูลเอาไว้ให้เรียบร้อยด้านหลังค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรานำโฉนดที่ดินนะคะพับแบบนี้ค่ะอย่าพับให้โดนครุฑนะคะให้เอาครุฑเนี่ยออกมาด้านนอกค่ะแล้วก็ให้เราทำการเสียบนะคะโฉนดที่ดินค่ะลงไปที่เอวของท่านแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะให้เราค่ะจับมือของท่านนะคะแล้วก็มองตาท่านแล้วก็สื่อจิตถึงท่านนะคะขอให้ที่ดินของเรานะคะขายได้ในราคาที่เราต้องการค่ะ หลังจากที่เราไหว้จบแล้วนะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่ควรจะปฏิบัตินะคะนั่นก็คือการนำน้ำชาค่ะมาถวายนะคะถ้าสมมติว่าใครที่มาแล้วนะคะอุ้ยไม่รู้ว่าจะไปเอาน้ำชามาจากที่ไหนค่ะก็ให้ไปที่ร้านอากงอามาด้านหน้านะคะสามารถไปขอน้ำชามาได้ค่ะเดี๋ยวหมอไก่ขอไหว้ลาองค์เจ้าพ่อกวนอูก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มาไหว้เจ้าพ่อกวนอูแบบครบถ้วนเต็มสูตรเลยนะคะและอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมตินะคะว่าใครค่ะที่เกิดในราศีเมษแล้วก็ราศีตุลนะคะขอแนะนำว่าให้มาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้เลยค่ะเพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะมีความเกี่ยวข้องกับพระราหูในช่วงนี้อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวคดีความความขัดแย้งนะคะถ้ามีโอกาสได้มาไหว้เจ้าพ่อกวนอูสักครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรที่ดีอย่างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของศาลเจ้าพ่อกวนอูได้นะคะที่ Facebook ตลอดข่าวแล้วก็ TikTok ไทยรัฐนิวส์ค่ะส่วนข้างหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้สาธุมีโอกาสนะใครอยากจะมาค้าขายเรื่องที่ดินเป็นนายหน้าสังหาอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปกันได้ศาลเจ้ากวนอูเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยนะคะ
สาธุ ครับ